นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยทักทายกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ อ่า ช่องทางในการติดตามชบานะคะ ใน YouTube ก็มีชบาพารวย แล้วก็ภูผาชาแนลนะคะ อ่าแล้วก็ใน Facebook นะคะอ่าชบาพารวยแฟนเพจแล้วก็ชบาพารวย อาชบาเลดี้รถบรรทุกเนาะคุณพ่อคุณแม่เมื่อนี้อัน เจอกัน ช่วงสี่โมงแลงค่ะคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานชบาไปส่งงาน ไปส่งงานระยองนะคะโซสิฮอดหม้องส่งนะคะสองทุ่มค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่าโรงงานเสร็จว่าสิกลับมานอนห้องมาบ่ฮอดห้องคุณพ่อคุณแม่เอ้ยอยากไปพ่อน้องภูผาเพิ่นอยากนอนแรงนะคะ จอดแวะอยู่สองหม้องนะคะก็บ่ฮอดเรือนนะคะ บัดนี้มาฮอดห้องชบาก็เลยนอนแบบ หลับสนิทเลยนะคะหัวตะตื่นนะคะ เพราะว่า นอนนำรถ นอนอยู่ในปั๊มนะคะ นอนในปั๊มน้ำมันมันหลับบ่ดี นะคะหลับไม่สนิทนะคะ เพราะว่ารถเข้าๆออกๆเนาะ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวฉบาเปิดนี้ก่อนแป๊บนึงเด้อ ชุดบนมีแค่หกคู่หกหางค่ะคุณพ่อคุณแม่ และก็ วงกลมมาให้แล้วนะคะ หกห้าเก้าสี่นะคะ บนอย่างเดียว วิ่งหกกับแปดนะคะ วิ่งหกกับแปดเด้อ นะคะอย่าเพิ่งออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่รอเอาตัวเน้นกันก่อนนะคะ มีหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด แปดสอง และก็ หกสามนะคะ อันนี้คือ ชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ มีแค่หกหางเนาะคุณพ่อคุณแม่ อ่าก็บ่ถือว่าหลายนะคะ ส่วนตัวฉบามองว่ามันบ่หลาย นะคะ เดี๋ยวฉบาเอา ในแคปหน้าจออีกนะคะ ของปูสำหรับชุดล่างบางคนก็สิบ่ทันละเห็นแล้วก็สำนักที่ฉบาลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ของซองห้าพันบนจากบางบอนนะคะ รอบนี้มาห้ากับสี่นะคะฉบาลงไปแล้วหลายคนก็ว่าบ่บ่มักนะคะบ่มักบ่หนามากนะคะ แต่ว่าบางคนก็ อ่าว่าชอบว่าสวยนะคะ มันก็แล้วแต่คนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันจะไม่มาจะบ่ออกสิหรือว่าติดเลขดับ เอฟ ซี เฮาก็ บ่ตามก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ให้ผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นมักก็ได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนฉบาเชื่อแน่นอนว่าแต่ละคนมีสูตรมีแนวทางของเจ้าของนะคะ อ่ะพิจารณาดูซองห้าพันจากบางบอนเนาะ บนนะคะ แล้วก็ของปูธุดงค์นะคะ ปูธุดงค์ล่างอย่างเดียวนะคะ เขาสองงวดติดแล้วนะคะ เขาสองงวดติดแล้ว นะคะ แล้วก็ ปูห้าเก้าสี่นะคะสำหรับล่างอย่างเดียวนะคะ วิ่งไปที่ เจ็ดนะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้าสี่เก้าแล้วก็สี่เจ็ดนะคะหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ซองห้าหมื่นล่างนะคะ ให้วิ่งมาสามกับสี่ค่ะทุกคนค่ะให้วิ่งมาสามกับสี่ นะคะอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นแนวทางเลขดับของน้องเมย่านะคะ พิจารณาดูป้าเสียงคนพักกันเฮ็ดกับเขาวโปกโปกแล้วกับบ่แม่ฉบาหัวตะตื่นนอน นะคะ เมื่อวานนี้ ไปตั้งแต่ สิบสิบโมงเช้าเนาะพอน้องภูผามาหับเมื่อวานนี่ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเพิ่นก็พาจอดหม้องละชั่วโมงสองชั่วโมงสินะเพิ่นง่วงนอนนะคะ ทุกคน แล้วก็ซองนครพนมล่างอย่างเดียวนะคะ วิ่งแปดกับเก้านะคะ แล้วก็ของเซียนวิสรุตนะคะ อันนี้เป็นดับตัวตรงล่างนะคะ ดับอยู่ด้วยทุกคนดับอยู่ดับจริง แล้วก็ซองบน ซองบนพิจิตร ห้ากับแปด นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นของตาจันนะคะ บนนะคะ อย่างเดียวห้ากับหกนะคะ แล้วก็ของน้องเมย่านะคะ ของน้องเมย่า ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ อ่ะ ตัวนี้เนาะของปูนะคะ เอาตัวนี้ ปูเน้นไปที่หกเด้อค่ะทุกคนมี หกศูนย์ หกแปด แปดสองนะคะ เน้นสามหางค่ะ อ่า วันนี้วันลงวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮึ โอ้วันนี้วันที่ยี่สิบอะลงวัน วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเดือนเจ็ดเนาะ อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบแล้ว นะคะหวยออกได้หลายมือแล้วตัวนี้เนาะคุณบอกว่าแม่ได้สี่มือแล้ว อ่ะฉบาก็อัปเดตไปเรื่อยๆสำนักใดมาเนี่ยแล้วนะคะ ก็ลงไปนะคะสำนักใดที่บ่ทันมาก็รอคอยไปก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์ไว้ว่ารอคอยกัน อ่าสำนักใดแน่นะคะฉบาก็ อัปเดตกันทุกมื้อหั่นล่ะนะคะ มาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับอ่า เจ้าของตัวเลขแนวทางที่เพิ่นสิส่งมาให้ฉบาเนาะ รอว่าอ่าถ้าเพิ่นได้มาฉบาก็อัปเดตกันต่อเนื่องคือกันนั่นล่ะนะคะ อันลงกันแบบรั่วคือกันนะคะ ถ้าเพิ่นได้มาหลายเนาะ เดี๋ยวสำนักต่อไปนะคะ จะลงแนวทางตัวเลขของอ่ารู้สึกว่า ปู่ซุ่มเงียบนะคะส่งมาให้ชบาแล้วนะคะสำหรับชุดล่างแต่ว่ารอบที่แล้วปู่ซุ่มเงียบนะเขาชุดบน ชุดบนสองสี่เนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยปู่ส่งชุดล่างมาให้ก่อนแล้วก็ดับหนึ่งคู่หนึ่งหางของปู่น่ะส่งมาให้แล้ว นะคะ เดี๋ยวชุดบนรอไปก่อนนะคะ เอาชุดล่างไปก่อนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ชบาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ